สวัสดีครับ ผมพี่เสือแดนใต้นะครับ วันนี้มาตามคำเรียกร้องนะครับ สำหรับประวัติวัวชนนะ ประวัติของนิลงาม คสช. หรือว่าตัวที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะครับผมนะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับนะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมฮิตนะครับ ครั้งแรกนะครับ ชนะดุกด้างพยัคฆ์แสนไกลที่สนามบางกล่ำ ครั้งที่ 2 ชนะคูโบต้าที่สนามคลองแงะ ครั้งที่ 3 ชนะโหนดเพชรกูมาที่สนามคลองแงะ ครั้งที่ 4 ชนะขาวพลายงามหรือไอ้ขาวไอ้ยะนะครับ ที่สนามบางกล่ำ ครั้งที่ 5 ชนะแดงงามเพชรทวีหรือไอ้ศรรามนะครับ ที่สนามควนธานี ครั้งที่ 6 ชนะโหนดแซมเพชรราชภัฏสนามทรายขาว ครั้งที่ 7 ชนะลังสาดเจ้ามังกรสนามบางกล่ำ ครั้งที่ 8 ชนะแดงทวีทรัพย์ที่สนามบ่อล้อ ครั้งที่ 9 ชนะแดงแสงราวีที่สนามกระบี่